วันนี้จะมาทำการปะยางแบบแทงหนอนครั้งแรกนะครับ รถผมเอง ก็จะมีตัวทิ่มหนอนนี่แล้วก็ตัวทำความสะอาดยาง แล้วก็ไหมแล้วก็กาว ได้ปะวะ
ไม่รู้
เนี่ย
เธอก็ต้องตั้งใจทำอ่ะ
ดูนี่ดูรอยกันดิเห็นปะ
แล้วเหยียบอะไรเข้าไปวะนะ แล้วเธอมีซี่สูบยางปะ
ไม่มี
โอ้ลมออกเลยอ่ะ โอ้โห ลมออกเลย ไม่ได้ใจเลยครีม
ตัวแท่งเหล็กเธอ
อืม
โอ้
เข้าไปได้ไงวะ
เข้าไปได้ยังไงวะ
ไม่น่าจะเข้าได้มันก็ไม่แหลมนะเธอ ทำอะไร
ต่อไปต้องคว้าน
คว้านอะไรอ่ะ
รูทำความสะอาด
นี้เลยเหรอ แล้วทำไงต่อ อ๋อเธอ ทำไงต่อคาไว้ก่อนได้ไหม เอาลงไปอีกได้ไหม อืม
ก็เอาไหมเข้านี่
กาวอะทาตอนไหน กาวอะ
ก็เดี๋ยวใส่ไปบนไหม
หมายอะไรวะเนี่ย
มันเป็นไหมอะไรไม่รู้อะ แล้วปะยาง
มันอาหารหมาหรือเปล่า
<laughs> ใช่ เหมือนจริง เหนียวนะ
ได้เรื่องใช่ไหม ฮะเธอ
ไม่รู้
แล้วเธอไปสูบยางหน่อยได้
ไม่มีอะดิ
แถวนี้ไม่มีร้านสูบยางเลย บ้า ร้านเติมน้ำมันก็ไม่มี
โอ้นั่น ทากาว เดี๋ยวหน่อย แล้วก็ใหม่เนี่ยแทงเข้าไป
ได้ไหม
เสร็จแล้ว
ได้เหรอเธอ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เมื่อกี้เราก็แทงลึกนะ
ลึกป่ะน่ะ
ลึก เสร็จแล้ว
เราก็ตัดทิ้งไง
ไม่ต้องตัดเราจะไม่ตัด
ขาวอย่างเงี้ย มันจะบ้า
มันขี่แล้วมันก็จะบี้
อะ
ขี่แล้วมันก็จะบี้
ตัดซะหน่อยไม่ได้เหรอ ฮะ
เมื่อขี่ไปมันก็จะบี้ไง แล้วหมายมันก็จะกดทับออกไปนะ ดูดิดูรอย ไปใกล้ข้างๆเลยดิฝั่งนู้นด้วยดิ ก็เสร็จกันไปแล้วนะครับกับการปะยางครั้งแรกด้วยรถตัวเอง ทำเอง ด้วยชุด แทงไหม30 บาทจาก Shopee
หนใจเหรอ มันก็แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ได้ผล
ก็ต้องไงว่าจะได้ผลใหม่หรือเปล่า
อืม
ก็ต้องดู
ดูอะไร ดูที่อะไร